สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง G_GRIP X นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น The Sims สามกันนะครับก็วันนี้ มาต่อกับ part ที่สองนะครับ ตอนนี้เป็น part ที่สามนะครับ โอเค ไป แล้วก็ไปเรียนนะครับ เพื่อนๆก็ไปเรียนกันหมดแล้วนะครับ เราก็ต้องไปเรียนนะครับ ไป ไปเรียน โอ้เปียกฝนมาเลยอะผมลืมซื้อซื้อเอ่อฝนอะไรวะ ลืมซื้อร่มให้ โอ้โหวนทำไมเนี่ย <laughs> มันจะวนทำไมวะเนี่ย แบบเราก็เรียนธรรมดาไปของเรานะโอเค ไป รีบเรียน ขอเปิดเพลงฟังหน่อยนะครับ เพราะว่ามัน เงียบเหงามากเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กลับบ้านเร็วกลับบ้านกลับบ้าน โอเคไป สุขาอนามัยนะครับ ก็ไป เดี๋ยว อาบน้ำกัน Go staking. Go staking.
Sha sha Breponia Vuliflina.
อืม ไปสตรีทนะครับ โอ้ย เพื่อนเรากลับมาหมดยังอ่ะ เพื่อนเรายังไม่กลับนะครับ เอ้ย เริ่มกลับมาแล้ว เริ่มกลับมากันละ โอ้โห เร็วเลย หึงเลย จัดให้เรียบร้อย ก็ค่อยๆเราก็ค่อยๆดูด้วยนะครับว่า เขากลับมากันหรือยัง โอเค เราก็ใช้จักรยานเป็นพาหนะหลักนะครับ <laughs> เราก็นอนไปครับ ไม่ได้ครึ่งหนึ่งก่อน ตื่น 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 แล้วก็ไปงีบ แล้วก็ตื่นมัน ไปกินข้าวดีกว่านะครับ ทำอาหาร ทำอะไร ทำอาหารกลางวัน เป็น ชีสปากาโรนีนะครับ อืม อยากได้เครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็เครื่องปั่น ปั่นผ้าแห้งนะครับ เอาไว้ โอเค เดี๋ยวผมซื้อให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ มาที่ห้องน้ำ เอ้ยไม่ใช่ดิ นี่จะเป็นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ห้องเราอยู่ด้านบนใช่ปะ โอเคจะเป็นห้องนี้นะครับ ก็ เอาไว้นะครับ แล้วก็ เป็น อันนี้เป็น โอเคแล้วก็ เจ้า ไว้ไหนดี เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาไว้เราจะเอาไว้ตรงไหนดีเอาไว้ตรงนี้นะ โอเค นี่เครื่องไดนะครับ ถ้าได เครื่องซักผ้าก็จะเป็นอันนี้นะครับโอเค อ้าว ซื้อมาอะไรสองอันเนี่ย มาต่อมาต่อ ต่อเลย เมื่อกี้โปรแกรมมันตัดไปนะครับ อืมไม่รู้เป็นไร โอเคนะครับมากินข้าว นี่ใครครับ มาไปเชิญ ไปทักทายเขาเชิญเขาข้างในเด้อ อ๋อไปแล้ว โอเคครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว ขับถ่ายก่อน โอเคครับ อืม อ๋อกลับมาแล้วนี่ไงกลับมาแล้ว ก่อนดูก่อน เออ
Hmm. Hmm.
Crimbo.
Mm.
Hakakaibus?
Norgel.
Namubi. Nishtu Duchan. <laughs> Priya Biswoka?
Suna.
Zart.
อืม
Nina the Koni.
Krella.
Wadu. Snorgus. <laughs> Tonka Drip. Flea.
Mm.
Ushtaspa.
Oh.
Lord.
Dorble.
ก็จะจีบนะครับ
Swigana su.
Lacansba.
Hmm. Man.
เปาะเลาะคืออะไรครับ
Nwaba?
Oh.
Mm.
Mubana. With that galon.
อะไรคือเปาะเลาะครับ
Hmm.
<laughs> ผมไม่รู้จักคำว่าเปาะเลาะเนี่ย
Matiargo?
Tredugal.
Fluibar.
Suba Lurkso, Snarg.
Oh. Duva.
Mm. Ah.
Oh. <laughs> Flurney. <laughs>
ก่อน ตื่นดิ อาบน้ำไป น้ำไปนอน ไปนอนด้านบน นอนไหนดีวะ ห้องนอนเต็มอ่ะ เดี๋ยว โอเค ห้องนอนนี้ยังว่าง ไปนอนละ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับให้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้นะครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย